สวัสดีครับ ผมธาดา TDD AUTO ครับ คลิปนี้นะครับ TRITON ATHLETE โฉมปี 2020 ครับ เข้ามาเปลี่ยนจอหน้าจอวิทยุนะครับ จากของเดิมเป็นรุ่น T-13 ติดรถครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะรองรับระบบนำทางออฟไลน์ แต่จะไม่รองรับระบบ AppleCarPlay AndroidAuto ในการใช้งานในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่ง เราน่าจะถนัดกับระบบนำทาง Google Map มากกว่า คราวนี้ พี่เจ้าของรถนำจอรุ่นท็อปของปีปัจจุบันมาเองนะครับ แล้วก็มาใช้บริการการ ติดตั้งเปลี่ยนหน้าจอโดยใช้ชุดสายแปลงของ TDD AUTO คันนี้ที่สำคัญเลยนะครับ จะมีระบบกล้องรอบคัน มากับตัวรถนะครับ การแปลงก็จะต้องแปลงใน ระบบให้รองรับของระบบกล้องรอบคันด้วย ชุดสายไฟชุดนี้นะครับ ก็เป็นชุดสายที่จะแปลงวิทยุจากจอ T-13 แปลงมาใช้วิทยุรุ่นท็อปของปี 2022 ครับ ซึ่งวิทยุกับสายตัวนี้ อันนี้ลูกค้านำมาเองนะครับ ส่วนชุดสายไฟตัวนี้ custom ขึ้นมาโดย TDD AUTO นะครับ ชิ้นที่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ ก็คือสาย USB ของเดิมจะนำมาใช้กับจอตัวปัจจุบันนี้ไม่ได้นะครับ ก็ เปลี่ยนมาใช้เป็นสายของตรงรุ่นของเขา แบบนี้ แต่ที่จะใช้ร่วมกันได้ก็คือเบ้านะครับ ตัวฝา ครอบชิ้นนี้ที่อยู่ตรงคอนโซล รูนี้นะครับ เปลี่ยนก็คือถอดเบ้าออกมาทั้งเส้น แล้วก็แกะเอาเบ้ามาใช้ เอาเบ้านี้มาต่อเข้ากับหัว USB นะครับ ส่วนหัว HDMI อันนี้ก็ถ้าเราไม่ต้องการแปลงคอนโซลหรืออะไร เราก็เอาปลายสายนี้ไปเก็บไว้ในเก๊ะ เพื่อไว้ต่อใช้งานเป็น HDMI input ได้ครับ ส่วนปลั๊กที่จะทำการแปลงสัญญาณก็จะมีปลั๊ก 3 ตัวนี้ ซึ่งเสียบที่หลังเครื่องนะครับ ปลั๊กเมน ปลั๊กกล้องถอยหลัง แล้วก็ปลั๊กตัวใหญ่ตัวนี้ ซึ่งเป็นส่วนควบคุมระบบกล้องมองภาพรอบคัน สายอากาศวิทยุใช้เส้นเดิมได้เลยครับ อันนี้เป็น USB เส้นใหม่นะครับ ก็เสียบเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ปลาย HDMI เดี๋ยวลากไปไว้ในเก๊ะตำแหน่งนี้ได้ครับ ส่วนปลายสายก็เสียบเข้าหลังเครื่องวิทยุตัวใหม่ มาถึงขั้นตอนของการเสียบชุดปลั๊กแปลงนะครับ ก็ของ TDD AUTO ทำเป็นแบบสำเร็จรูปเสียบได้เลยนะครับ ตรงนี้1เส้นครับ แล้วก็ชุดนี้อีก2เส้นเสียบเข้าไปที่รถก็จะได้ปลั๊กที่มาเสียบหลังเครื่องตัวใหม่แบบนี้ เสียบเสร็จแล้วก็จะได้ปลั๊กหน้าตาแบบนี้นะครับ แปลงจาก T-13 เป็น TRITON 2022 รุ่นท็อป รองรับระบบกล้องมองภาพรอบคันครับเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับหน้าจอจากของเดิม T-13 นะครับ TRITON 2020 รุ่นท็อป เปลี่ยนมาเป็นของ TRITON 2022 รุ่นท็อป รองรับ AppleCarPlay นะครับ โดยใช้ช่อง USB ช่องเดิม จอตัวนี้ลูกค้านำมาเองนะครับ มาใช้บริการการแปลงหน้าจอโดย TDD AUTO สิ่งที่สำคัญของรุ่นนี้ก็คือจะต้องรองรับกล้องรอบคันเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้แล้วก็เป็นการแปลงโดยที่ไม่ตัดต่อสายไฟเดิมของรถครับ ตัวนี้ก็จะได้ AppleCarPlay ขึ้นมาใช้งานนะครับ ให้ตรงยุคในปัจจุบัน จริงๆ T-13 ก็มีข้อดีนะครับ มี Map Offline ให้ใช้เวลาเราไปเที่ยวเราไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต แต่ชีวิตโดยส่วนใหญ่ถ้าอยู่ในเมือง AppleCarPlay AndroidAuto ก็จะเหมาะกว่าครับ เทสให้ดูกันครับ ใช้งานได้ตามปกติตามระบบเดิมของรถครับ ควบคุม volume ต่างๆนะครับ ได้เหมือนเดิม สั่งงานด้วยเสียงครับ Google Map ของใหม่เบิกศูนย์ที่ TDD AUTO ขายอยู่ก็อยู่ที่ชุดละ 25,900 บาท แต่ตัวนี้ลูกค้านำมาเอง สนใจงานติดตั้งในมาตรฐานของ TDD AUTO นะครับ ก็ติดต่อมาที่เพจ Facebook ครับ TDD AUTO ได้เลยครับ และฝากติดตามผลงานใน Channel YouTube ธาดา TDD AUTO ไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ